เจ้านายคะ บ้านหลังนี้สร้างได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เจ้านายลองดูก่อนสิคะ
ได้ครับ
เจ้านายคะ สวัสดีค่ะ ผู้จัดการ สวัสดีค่ะ ผู้จัดการมาทางนี้หน่อยสิคะ
มะนาว ไซต์งานของเรามีคนงานผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่
เขามาทำงานได้สามเดือนแล้วค่ะ เขาชื่อว่าพี่นันเป็นคนงานแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้ลูกของเขากำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ ที่เขามาทำงานที่นี่ ก็เพราะว่าจะมาหาเงินจ่ายค่าเทอมส่งลูกเรียน เขาเริ่มงานเมื่อสามเดือนก่อน เจ้านายอย่ามองเขาเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เขาทำงานจริงๆเนี่ยทำดีกว่าผู้ชายซะอีก พี่นันเขาไม่รู้หนังสือเลย ตอนที่เงินเดือนของเขาออกเนี่ยเขาก็จะขอให้หนูช่วยโอนเงินไปให้ลูกสาวเขาหน่อยนะคะ เดือนนี้เขาก็คงจะทำแบบนี้เหมือนกัน
โอเคครับ งั้นคุณก็ไปหาเขาเถอะครับ
ค่ะ พี่นันเรียกหนูมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คุณมะนาวคะ พอดีว่าเงินเดือนของพี่เพิ่งออก พี่ก็เลยอยากจะรบกวนคุณมะนาวช่วยโอนเงินนี้ไปให้ลูกสาวของพี่หน่อยนะคะ ถ้าโอนเสร็จแล้วรบกวนคุณมะนาวช่วยส่งข้อความไปบอกลูกสาวของพี่หน่อยนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายเดือนนี้พี่โอนไปให้เขาแล้ว
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา ฉันโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณมะนาว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่นันคะ ทำไมทุกครั้งที่โอนเงินไปให้ลูกสาว ถึงต้องส่งข้อความไปหาเขาล่ะคะ ทำไมพี่ไม่โทรไปหาเขาเลยล่ะ
ไม่ได้นะคะ โทรไปไม่ได้นะคะ ฉันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบการเรียนของลูกสาว อีกอย่างทุกครั้งที่ฉันโทรไปหาลูกสาว ฉันก็อดใจไม่ได้ที่จะโทรคุยกับเขานานๆ แต่ว่าค่าโทรมันก็แพง ฉันก็เลยไม่โทรดีกว่านะคะ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นขอตัวไปก่อนนะคะ
ขอบคุณคุณมะนาวมากเลยนะคะ
ค่ะ เจ้านายคะ นี่เป็นเอกสารค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเดือนนี้ค่ะ เจ้านายไปดูก่อนนะคะ อ๋อ แล้วก็
มีอะไรหรือเปล่าครับมะนาว
พอดีว่าลูกสาวของพี่นันเขาส่งข้อความมาหาฉันนะคะว่าโรงเรียนต้องเก็บค่าทัศนศึกษาเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเพื่อไปต่างประเทศ
ครับงั้นคุณก็รีบไปบอกนันเขานะครับ
ได้เลยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
งั้นคุณก็ไปบอกนันเขานะครับว่าโรงเรียนเรียกเก็บ สองพัน บาท
ทำไมล่ะคะเจ้านาย
ผมคิดว่าเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยมันเยอะไปสำหรับนันเดี๋ยวอีก สามพัน บาทเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นคนออกให้เอง
ได้เลยค่ะถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ อ้าวนี่คุณ นี่มันเวลาพักเที่ยงแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมคุณไม่ไปทานข้าวล่ะ
เจ้านายคะ คือว่าฉันไม่หิวนะคะ มื้อเช้าฉันก็เพิ่งกินไป ตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลยค่ะ
งั้นช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยคุณก็ควรพักผ่อนหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าฉันอยากจะทำงานให้ได้เยอะๆ เวลาพักเที่ยงฉันก็มาทำโอที ทำแบบนี้เงินเดือนของฉันก็อาจจะได้เยอะมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้คุณมะนาวเขาก็ช่วยจ่ายค่าไปทัศนศึกษาของลูก สองพัน บาท ฉันต้องรีบหาเงินไปคืนเขานะคะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
โหเกี๊ยว ไม่ได้กินมาตั้งหลายปีแล้ว
เจ้านายคะบ้านหลังนี้คาดว่าน่าจะเสร็จภายในเดือนนี้ค่ะส่วนบ้านหลังข้างในคาดว่าน่าจะเสร็จภายในเดือนหน้า
ผู้จัดการคะผู้จัดการ เจ้านายสวัสดีค่ะ
พี่นั้นมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะวันนี้ดูอารมณ์ดีมาเชียว
ก็สองอาทิตย์ที่แล้ว คุณมนาช่วยจ่ายค่าไปทัศนศึกษา สองพัน บาท ตอนนี้พี่หาเงินมาคืนได้แล้วนะคะ นี่ค่ะคุณมะนาว ลองนับดูก่อนสิคะ
ค่ะ
เอ่อคุณมะนาวคะแล้วก็พี่ขอรบกวนคุณมะนาวช่วยส่งข้อความไปหาลูกสาวของพี่หน่อยนะคะบอกเขาว่าถ้าเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าอยากกินอะไรก็ไปได้เลยนะคะไม่ต้องช่วยพี่ประหยัดหรอก เอ่อคุณมะนาวคะ ทำไมคุณมะนาวไม่ลองนับดูก่อนล่ะคะ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องนับหรอกค่ะพี่นันฉันเชื่อใจพี่
ไม่ได้นะคะคุณมะนาวไม่ได้ คุณมะนาวคะลองนับดูเถอะค่ะ
มะนาวคุณนับดูเถอะครับ สำหรับพวกเขาแล้วเนี่ย เงินที่ได้มาด้วยความยากลำบากพวกเขาจะรู้สึกสำคัญแล้วเห็นคุณค่าของเงินนี้มากๆ
ค่ะ เอ๊ะ ทำไม เงินขาดไปห้าสิบบาทล่ะคะ
เป็นไปไม่ได้หรอกมั้งคะเมื่อเช้าพี่ก็เพิ่ง
เฮ้ยนี่ คุณทำอะไรของคุณ
มันเป็นความผิดของหนูเองค่ะ มันเป็นความผิดของหนูที่มันไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ เมื่อเช้าหนูเผลอไปซื้อเกี๊ยวกล่องนี้มา เดี๋ยวหนูจะรีบเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณมะนาวคะรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ
เจ้านายมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ หลังจากนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
อะไรนะคะ ทำไมนะคะ เจ้านายคะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ ลูกของหนูยังเด็ก หนูจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะคะ
บริษัทของเราจะขึ้นเงินเดือนให้กับคุณ ต่อจากนี้ไปคุณก็ไปทำงานที่ออฟฟิศในตำแหน่งแม่บ้าน งานสบายกว่าที่นี่เยอะเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเจ้านายขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ความสำเร็จของคนทุกคนเนี่ยล้วนแล้วมีแต่ความลำบากที่ไม่มีใครเห็นคุณเป็นผู้หญิงไม่เลือกงานสบายแต่กลับมาเลือกงานหนักๆในไซต์งานแบบนี้ ในฐานะของคนเป็นแม่เพื่อที่จะให้ลูกได้เรียนและมีชีวิตที่ดี คุณเลือกที่จะทำงานหนักประหยัดอดออมอดมื้อกินมื้อ การกระทำของคุณเนี่ยทำให้ผมได้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงคนหนึ่งและที่สำคัญทำให้ผมได้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ พ่อของผมจากผมไปตั้งแต่เด็ก ผมโตมากับแม่เพียงคนเดียว สิ่งที่คุณได้รับวันนี้เป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับแล้วนะครับ คุณรีบไปรายงานตัวที่ออฟฟิศเถอะครับ และที่สำคัญต่อจากนี้ไปคุณต้องดูแลตัวเองให้ดี กินอาหารให้อิ่มจะได้มีแรงทำงาน ไม่ควรอดอาหารเพื่อที่จะประหยัดเงินเพียงไม่กี่บาทนะครับ หากคุณเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยลูกของคุณจะลำบากเอา
ค่ะเจ้านาย ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ